เออวะ ไม่เห็นขาอีก
นี่ปลายนี่ลูกค้ารอคอยมานานมาก
แป๊บหนึ่งโส เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะได้ละ เมื่อกี้มันไม่เข้า
พร้อมยัง
ตัดไปเลย เมื่อกี้มันไม่เข้า ลูกค้าย้อนดูจากบ้านแดงได้นะคะ สายรัดไม่มีไม่มีตัดก่อนลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า สามารถตรวจสอบได้ทุกช่องทางเนาะ ตัวไหนขาดหายไปก็ย้อนดูได้เลยเนาะ
นี่ปลายนี่ลูกค้ารอคอยมานานมาก
เอวยืดมา เคยรีวิวแล้วเหรอจำไม่ได้
โอ้ยแป๊บเดียวหมดเลยวันเดียว รีไซเคิลหมดเลย
ใครอย่างรวดเร็วไม่โชว์เยอะรีนินเยอะลูกค้า
คนนี้โอนแล้วนะคะพี่โจ
จ๋า
อันไหนคะ
พยาที่ให้เกียรติ
เก้าลูกใช่ปะ
โอเคค่ะ
พยาไปจันสว่างเอออันนี้พี่ต้องไปจันสว่างก่อนปะยังใช่ปะ
จันสว่าง อันนี้ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง
เอวยืดนะคะ ลูกค้า จำได้ว่าอันนี้พี่คนใต้เขาเอา
แขวนไหมคะ
แข็งค่ะ แล้วเมื่อกี้พี่พี่เอเปิดเปิดไปยัง
ยัง
พี่เอาตัวนี้
เขาจองไว้ก่อนเขาไม่
อ๋อจองไว้ก่อน
เขาไปหาเงินก่อน
เอวยืดนะคะ ลูกค้าคอตตอนลินินเนาะ
ฝ่ายนี้เขาบอกเคยเล่น
ใช่เขาจำได้ ลูกค้าเคยเล่นลูกเดี๋ยวน้องไม่ต้องชูเยอะ
แต่เราก็จำไม่ได้เลย
ลินินเยอะ
ทีนี้ก็ว่าวุ่น
วุ่นวุ่นเก่งแน่ หนูหนูจะไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะตัดยอดส่ง
นี่สวยมาก
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะคละไซส์หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ดึงเอวให้ดูเฉยๆน้องเป็นเอวยืดล้วนค่ะ
สวยจัด
นี่ลินินเลยยอน
โอ้ยเลนินเลนิน
โชว์อีกแล้วเหรอ
หมด นี่ เลนิน
นะคะลูกค้าน้องเป็นคอตตอนลินินนะคะ
นี่เลนิน
ลินินไหนอะโสภามันเล่นอีกแล้วพี่ ลินินแดง
นี่เลนิน
ลินินลาย
นี่เลนิน
เอาลินินเอาเอาแม่ลินินใครเอา
นี่เลนิน อุ้ยเลนิน
เออรีวิวก่อนนะคะต่อไป
ใครเอา
เลนินไปนะโอ้โห พี่ดูข้างบน
ลินิน
ครึ่งกระสอบนะ
นี่เลนินเป็นปึ๊ด
เอาลินินเอา เอาลินินเอาลินินเอาอีกปะล่ะ
พอพอพอ
ลูกค้าแล้วคือเมื่อกี้คือแขวนไปแล้วด้วยนะ
เอา
อ่ะมาโชว์ใหม่ก็ได้ อ่ะเล่นเป็นคนเดียว
อ่ะโอ้ยลูกค้านึกว่า
เอาโชว์แค่พอแบบครั้งเดียวพอปะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ยของปลาอยู่ห้า หกกางแขนกางแขนตรงๆดิ เจ็ด แปดพี่ต้องดูคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง อันนี้ไม่น่าจะใช่นะ
นี่นี่นะนี่
อันนี้ไม่มีเขียนอ่ะ
ไม่เขียนไม่ต้องนับ
เออไม่ค่ะไม่มีเขียนไม่นับนะสิบสองตัวแรกขอดูลูกค้าดูผ้าด้วยค่ะ
สิบสอง เลนินทั้งนั้น
เนื้อลินินนะคะเอาดูตัวไหนที่ดูใกล้ๆชัดๆดี น้องเป็นเนื้อลินินน้องจะเป็นเนื้อตารางอย่างนี้นะคะสิบสองตัวแรกค่ะ
พอไม่ต้องโชว์
ไม่เล่นเยอะนะพี่เพราะว่ารีบใครเอาตัวรีวิวแจ้งได้เลยเนาะใครเอาตัวรีวิวแจ้งได้เลย
จะพอรีบ รีบจัด
ลูกค้าเห็นชัดเปล่าไม่รู้
แต่เลนินนะยับหน่อยนะลูกค้า
ลินินจะยับเลยนะคะน้องเป็นเอวยืดชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้า
เก็บแขวน แต่อยากแขวนแขวนต้องแขวนนะ
ใส่มาแล้ว
มาแล้ว
หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ตัวรีวิว
เท่าไหร่คะ
สองพันหกร้อย กระสอบใหม่ สองพันแปดร้อย
ปลายนี่คุ้นเคยเลยลูกค้าชอบเล่นมากปลายนี่เหมือนเทพีกับไหนวะ
ของมาใหม่สิบกว่าลูกนะคะลูกค้า โกเหรอ
โกใช่ปลายนี่เหมือนกันเลย
โกบอกพี่นาดีกว่า สวยมากลูกค้า
นี่เลยนี่ ช้ำๆเลยอ่ะ
นี่ยังมีอีกลูกค้าลินินยังไม่หมด เอาโชว์แค่แค่บางส่วนก่อนเพราะว่า ถือไม่ไหว
เออ ขนาดเสื้อเขาอ่ะอันนี้เป็นเอี่ยมอย่างเลนินเลย นี่ เอี่ยมเลนิน
โอ้ ร็อกสตาร์ ไม่กล้าสวัสดเยอะลูกค้า
สวยมาก
ตัว
นี่เลนินช้ำๆโอ้เลนินอีกแล้วพี่พี่เกียรโชว์แล้ว
เมื่อกี้สิบสองตัวใช่ป่ะ
อ่าเฮ้ยไปเยอะไม่ นี่
นับไหมล่ะ
นะเอานะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนไหนมา
นี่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 นะ
เดินไป เราเดินไปแล้วเราก็เดินในสุด
เอาให้สุด
เหลือหกนาทีค่ะ
หกนาทีจ้า
หยุดที่โรงพยาบาล
พี่ลินินเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวมาอีกพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวแยกไว้พี่ๆดูก่อนเนาะเพราะว่าเผื่อบางคนแบบอยากดูลินินกี่ตัวกระสอบหนึ่งจะได้ประมาณถูกแต่ว่าแต่ละกระสอบอะค่ะลูกค้า
เอาสีเหลืองไปก่อนครับต้นสวยมาก
ต้องต้องไอ้นี่เอา ต้องคละคละเอา
หืมจ้าซะเหลือเกิน
มีคาโก้
มันจ้าซะเหลือเกิน
พักไซนะพี่นะเล็กใหญ่มีหมดเลยเนาะ อะไร
เมื่อกี้โยนมามีไฟ อืม
สติ๊กเกอร์แปะหมด
อืมมัน ที่ปิดหมดแล้ว ไม่มี อืม
หนูไปไวนิดนึงนะพี่เพราะว่า
อ๋อ ดู
ใช้บุคลากรในการหิ้วของลูกค้า
เอ้นี่นี่นี่ยังหมด
ชายปนหญิงหญิงปนชายจากพี่จ๋า
แต่เอาไปหมดแล้วพี่
ใส่ได้หมดพวกนี้มันเป็นกางเกงเขาเรียกว่ายูนิเซ็กอะมันใส่ได้หมดผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้
ลินินป่ะพี่
เออว่ะ แต่ถ้ามันไม่เขียนเราก็จะไม่นับนะ ไม่เขียนไม่นับเนาะลูกค้า
โอ้ยลินินม่วง ดูเลนินม่วงดิพี่ อย่างเจี๊ยบ
บอกรายละเอียดได้ไหมคะกระสอบเท่าไหร่และมีกี่ตัวจะสั่งค่ะ
ปกติอะค่ะลูกค้ามันจะกระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวสี่สิบห้ากิโลนะคะน้องเป็นคอตตอนลินินนะคะลูกค้าแล้วก็เอ่อกระสอบใหม่อ่ะ
อือหือนี่
สองพันแปดร้อย บาทตัวรีวิวเราจะลดให้เหลือ สองพันหกร้อย บาทโชว์ทุกตัวได้ทุกตัวคนที่ได้ตัวรีวิวได้แค่ลูกเดียวนะคะลูกค้าหมายถึงว่ามีลูกเดียวที่เราเปิดเนาะนอกนั้นลูกค้าซื้อราคาเต็มนะคะเป็นกระสอบใหม่ที่ยังไม่ตัดลูกค้าชอบป้ายไหนแคปป้ายไว้เพราะว่าทางร้านมีทุกป้ายมีหลายป้ายนะคะอันนี้คือนับลินินไปบางส่วนให้พี่ๆดูเนาะ
ได้แค่ลูกเดียว ใช่
เพราะมันแบบ
ของมัน
ค่าส่งประมาณเท่าไหร่คะ
หนัก
ค่าส่งประมาณสองร้อยเดี๋ยวพาเล่นไป
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ไปสิบสองตัวค่ะ
โยนโยนไปเมื่อกี้อ่ะสองเอ้ไปเอาไปแขวนอีกตัวหนึ่ง
เอาคร่าวๆก็ได้
เอาเอาที่เรานับ
ว่ามันเยอะ ค่ะ
มันเยอะ
สองมือไหมเล่า
หนัก
เออ
ยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะ ติดกับแขนดำอีกอุ้ยแขนดำผ้าดำไปอีก
ทำงานที่
ตรงตรงเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะอีกเก้าตัวเมื่อกี้อีกอีกสิบสองนะลูกค้าเป็นเท่าไหร่นะลูก
หยิบเอ็ด
อ่ะยี่สิบเอ็ดตัว
เดี๋ยวนี้นะคะ
ไปแค่ครึ่งกระสอบก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ใหม่นะพี่นะ ดูคร่าวๆกันไปก่อนใครเอาตัวรีวิวแจ้งนะพี่นะ
เดี๋ยวไม่ทันอีกกดไวๆเลยลูกค้า
อ๋อพี่พี่ได้เอวยืดหัวนกใช่ไหม นกแก้วอ่ะพี่นิชากร
มือไวได้ก่อนนะครับอืมมือไวได้ก่อน
เอวยืดนกแก้วหมดแล้วด้วย อ่ะลูกค้าใครเอาตัวนี้
โอ้เอลยูนกแก้วคุณค่าจำหมดแล้ว ลูกค้าบอกว่าเปิดไปโอ้
ลีนินใหม่ละ
ค่าจำเยอะมาก เนี่ยคนทำหานกแก้วเลย
ลีนินเก็บไว้พี่กินนับกันก่อน
ชอบลินินอย่างกูนี่เลย
โอ้โหลีนิน เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดตัวนะลูกค้า เดี๋ยวก็สอบหนึ่งดูกันประมาณกี่ตัวโดยปกติอะค่ะคอตตอนลินินอะมันจะมี มันจะมีประมาณยี่สิบตัวต่อกระสอบแต่กระสอบเนี้ยหนูว่าเกินน่าจะมันมีประมาณสามสิบสี่สิบได้แต่เดี๋ยวนับกันเนาะ
มันแล้วแต่
แล้วแต่กระสอบใช่
บางลูกออกเยอะเลยนะลูกค้า
บางลูกออกห้าสิบตัวที่เราเคยนับก็มี
หกสิบตัว
ลูกค้าต้องลุ้นเอาเนาะแต่ว่า
นับสูงสุดห้าสิบห้าตัวอ๋อ
ป้ายเนี้ยมันส่งไปมันลินินเยอะนะคะมันลินินเยอะ
นี่นี่
อันนี้ส่งผู้ชายก็เยอะด้วย
นี่เลยกับ
นับเอาคร่าวๆลูกค้า
อันนี้เล็งหน่อยนะลูกค้า
ใช่เร่งนิดนึง
หวานเจี๊ยบเลย
ใช่เรา
แล้วลามไข่อ่ะ
พี เอส ไงสามสิบห้าลูก โอ้ใส่ได้ทุกเที่ยว ตั้งยังไม่ได้ตั้งใช่ไหม
ยัง เดินห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน
ไอตัวเล็กบอกลดละล่ำมุดต่อก่อน โอ้ไซเดย์ยังไม่ตั้ง พี่จ๋าใครเอาบอกนะ ลินินเพียบ ลินินเพียบเลย เลยอ่ะ เลยอ่ะลินินขาวมาละ
พี่นิชากรบอกลินินเพียบเลย
ใช่ลินิ น ลินิน เอช แอนด์ เอ็ม
พี่นิชากรบอกสวยค่ะเพิ่งรับเอวยืดนกแก้วไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ปลายเออ มันคุณเรื่อง
มงกุฎเหลืองลินินใช่ไหม
นี่เลยนี่
แดง
นี่คอตตอนคอตตอน
ตาม
นี่คอตตอน อืมเรนินลายพี่
ลินินลายก็ขโมยลูกค้าดิ
อะไรอ่ะไป
ได้ทุกตัวที่โชว์นะพี่บางทีพวกเราเล่นมุกกันอย่าถือสาค่ะเข้าใจไหมคะลูก
คำคำ
พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทรงมาม่าลูกค้าใส่ทำงานได้เที่ยวได้ส่วนใหญ่เป็นทรงยกสูงอยู่แล้ว
โอ้โห หาเมารถเขายังยังไปเข้าเลยเนี่ย แป๊บ ในมืออยู่ลูกค้า
ลูกค้า หนูเร่งลูกค้ารอหน้าละ
ลูกค้าไปดูเองก่อนนะก็ได้นะฮะ
เอา ใครเอารีบเอานะ cotton ลินินมีไม่เยอะนะคะ ตัว cotton ลินินแบบงานสวยอะมีไม่ค่อยเยอะหรอกเอาแล้วใช่ไหมเล่นใช่ไหม
เยอะ บีบ
นี่ก็ลนลนลน
มันก็ลุ่นหมดมันเยอะแล้วลูกค้าก็เข้ามาอีก
เอาแขนนู้น ลูกค้าต้องไปดู เอาฝั่งนู้นต้องเรียกถือไหวเหรอ เออ
มีเยอะพี่โอ้โหเยอะมาก
ลูกค้าดู
อืม ลายนี่
เยอะ มีลายตรงนี้ ลูกค้าชอบ
นี่ลายพี่มา
นี่ไงดีๆลูกค้า เดี๋ยวดิมองไม่เห็นเว้ย
อืม
อืม อุ้ยลินินปากลูกค้าค่ะขอขั้นด้วยตัวนี้เพราะว่าลูกค้าจะมองไม่ออก
บอก
อ้าวนับก่อน
พี่ฟ้าฟิลรับค่ะ
ได้เลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม
เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดกับอีกสิบสี่ตัวพี่บวกเอาเด้อ ยี่สิบเอ็ดกับอีกสิบสี่ตัวบวกเอานะคะ
พี่นิชากรบอกซื้อร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะ
สามสิบห้า สามสิบห้า
เอฟ ซี
เอฟ ซี พี่นิชาเขาก็น่ารักเหมือนกันมาส่งรีวิวให้น้องประจำเลย วุ่นวายนิดนึงนะคะลูกค้า
ตอนนี้วันจันทร์วันวายอยู่แล้วครับ
วันจันทร์ด้วยลูกค้าขึ้นของด้วย
เลนินนี่ปักสวยมากเลย
ลินินปักสวยมาก ลูกค้าแต่ว่า
โอ้เลนินลาย
ไม่มีดองของนะหนูดันส่งแล้ว แต่เดี๋ยวไม่
หมดละพอแล้ว พอมั้งเสร็จแล้ว
ไม่เอาสีให้ลูกค้าดู
รีบเกินไม่ต้อง
ใช่ โสภามันทิ้งลินินหนูไม่แขวนเลยพี่จ๋า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละลูกค้าบอก
นู่น เขารอนานเลย อ้าวแฟนเลนินเอาตัวนึงไป
รีบหน่อยนะใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายมงกุฎเหลืองเนาะ
สวยทั้งนั้นเลยไม่กิบอ้าวข้าวอีกตัวนึง
เหงื่อแตก ใครเอาบอกลูกค้า
อืม เลนิน เลนินม่วง
เมื่อกี้กี่ตัว
อืมเลนินไปครับ
กี่สามสิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสี่
สามสิบสามสามสิบสี่
ไม่ห้าสิบไอ้สามสิบห้า
สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
นี่อีกลูกหนึ่งไอ้ตัวนึง
อันนี้ลินินไม่ใช่หรอ
ตัวนึง
พอดิ
สามสิบเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดเอา สามสิบแปดตัว
รีวิวไปแล้วครับพี่ธนโชค
สามสิบแปดตัวลินินหนูไม่กลางนะ
ชาอดนะจ๊ะอันนี้คือชาอดเลย
นี่อันนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์สวยมากเลย ที่ฟ้าฟ้าปิวได้เหรอ
บอกพี่ธนโชคด้วยครับมีกระสอบใหม่
พี่ธนาโชคเดี๋ยวนะอ๋อนี่กระสอบใหม่จ้ะ ตัวนี้สวยมาก
แปะบอกว่าเอากับเอง
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์สวยมากโสภาการอย่างรวดเร็วพี่ต้องขอโทษทีเพราะว่าลูกค้ามารับของแล้วก็เหมาทันด้วย
วันนี้ดูมาก
ใครไปแปะไปเหรอ
โลโล
ค่ะพาไปดูริ้วงาน พี่ถอยรถมาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวนี่นะโดยประมาณนะคะลูกค้าค่ะ น้องแยกสีให้ รับรีวิวรีวิวไปแล้วจ้ากระสอบใหม่นี้นะคะลินินเยอะแต่ว่านู่นโสภากองทิ้งไปแล้วลูกค้า นะอันนี้ฝั่งสีสีสัน
อันนี้วันนี้ไม่ได้เลี้ยงให้ดีๆนะลูกค้า
อันนี้ฝั่งสีเข้ม ใช่วันนี้รีบนิดนึงต้องขอโทษด้วยใครรับอีกแจ้งป้ายนะคะลูกค้าน้องเป็นป้ายมงกุฎชมพูเหลืองนะ
มิน
ไอ้มงกุฎเหลืองมงกุฎชมพู